สวัสดีครับนะครับสำหรับสมาชิกที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับตอนนี้ก็ อากาศดีมากนะฝนตกชุ่มฉ่ำนะครับเรานั่งอยู่บน Honda City ZX กับโรคประจำตัวนะครับที่คนที่ติดตามจะรู้เลยว่า Honda City ZX เนี่ยโรคประจำตัวของเขาเนี่ยคืออะไร นะครับวันนี้นะครับต้อนรับสมาชิกนะครับเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับรบกวนขอชื่อครับ
ชื่อ อาทิตย์ครับ
ครับผมรถคันนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
อ่า วิ่งไปเครื่องมันชอบสะดุดครับแบบ
ครับ
บางครั้งก็ ขับไปดับเองครับบางทีออกตัวก็ดับครับ
ออกตัวกระดับ
ครับ
ขับไปวิ่งวิ่งอยู่กระดับจะดับกระดับเฉยๆเลย
ครับ ดับไม่ดับครับติดไฟแดงอยู่ๆก็ดับอะไรครับ
อ่าฮะ นะครับเป็นบ่อยไหม
แล้ว บ่อยครับบ่อยมากครับ
บ่อยมาก
ครับ
ใช้มานานแค่ไหนแล้วคันนี้
อ่า อันนี้เป็นรถพ่อแล้วครับ <laughs> ผมก็ขับมา
รถพอ นะครับก็ขับ
ปีกว่าๆแล้วครับ
ปีกว่าๆแล้วเจออาการนี้มาตลอด
ครับ ครับ
รู้จักใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ไง
อ่า พ่อผม search ในYouTube อะไรเงี้ยครับในพวก
อ๋อ
Facebook เนี่ยครับดูครับ
ครับ FC เลย FC ใหญ่ยนต์
ครับ ครับ
มานำรถมาตรวจสอบ
ครับผม
วันนี้นำรถมาตรวจสอบวิเคราะห์งานเบื้องต้นก่อนที่จะทำการซ่อมเนาะ ฟังด้วยนะครับการวิเคราะห์งานเป็นยังไงบ้าง
อ่า ดีมากๆเลยครับ ครับ
กลัวดับใช่ไหม
กลัวดับครับ
กลัวดับนะครับไม่ดับแล้ว
ไม่ดับแล้วครับผม
ไม่ดับแล้ว นะครับต้องบอกครับผม
<laughs> เมื่อ ก่อนบางทีอย่างเงี้ยครับดับเลยครับ
ยูเทิร์นแบบนี้ดับเลย
นะครับบางทีสะดุดบ้างดับมั่งแบบรถก็มาอะไรครับ
อ๋อ ครับวิเคราะห์อาการให้เรียบร้อยตรวจสอบดูนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์IDSI ซึ่งใช้คอย8ตัวหัวเทียน8ตัวหัวเทียน8หัวเป็นยังไงบ้าง
อ่าเก่าๆแล้วครับ
ครับ
เออเน่าเลยครับถอดออกมา
เน่าเลยครับ นะครับ
ถ้ารั่วข้างล่างแบบนี้ แบบนี้รั่วนะคะ
ไฟออก
ใช่ค่ะ ไฟออกด้านล่าง
โปรไฟมันออกข้างหมดไง มันวิ่งมาใส่เทียนไม่เป็น
ปกติต้องออกแค่ปลายหัวเทียนค่ะ
เนี่ยมันออกข้างหมด เพราะอันนี้เกมมาแล้วหนึ่งตัว
อันนี้ชุดหลังนะคะ ไม่รอดละหนึ่งตัว เดี๋ยวดูตัวที่สองค่ะ
อันนี้มันน่าจะค้างน้ำมัน แล้วทีนี้ไฟมันเลยไม่ออก
ไม่ใช้น้ำมันออก
ฮะ
นะพอเช็ดน้ำมันแล้วก็รั่วค่ะ ตัวที่สอง
คอยเสียกี่ตัวครับ
อ่า อาจจะ
คอยเสียไป4ตัว
ครับผม
นะครับก็ตัวนี้นะครับส่วนมากคอยตัวหลังจะเสีย นะครับตัวหน้านี่ก็ยังใช้งานได้นะครับก็ตรวจสอบนะครับเข้าไปเรียบร้อยเจอปัญหาในเรื่องของคอยรั่วไป4ตัวนะครับก็ทำการแก้ไขนะครับ set up ระบบนะครับเช็ควาล์วนะครับตรวจสอบแรงดันแรงอัดต่างๆของระบบลูกสูบนะครับของน้ำมันนะครับของเขาเรียกแรงดันน้ำมันนะครับตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับทำการดูแลในส่วนของสมองเกียร์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ นะครับก็จัดการทั้งหมดนะครับแล้วก็เจอในระบบ ECU ด้วยซึ่งตัว Oxygen Sensor โชว์ด้วยนะครับมีโค้ดโชว์เยอะอยู่นะครับสำหรับ Honda City ZX คันนี้ก็ทำการดูแลแก้ไขในเรื่องของโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ไปขับขี่ตอนนี้คือรอบที่2รอบแรกเป็นไงครับขับขี่
นิ่มครับหาย ไปเลยครับอาการต่างๆที่เป็นมาครับ
อาการหลักที่มา
ใช่ครับ
หายไปเลย
ครับ
ตอนนี้รถเป็นไงนิ่มขึ้น
นิ่มขึ้นครับ
อัตราเร่งเป็นไง
ก็ดีครับผม
ดี
รอบแรกก็ลองเหยียบเร็วๆดูแล้วครับ
เหยียบเร็วๆด้วย
ไม่สะดุดแล้วครับ
ไม่สะดุด
ครับ
ยูเทิร์นไม่ดับแล้ว
ไม่ดับครับ
นะครับเปิดแอร์อะไรก็ไม่มีสั่นไม่มีอะไรแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ วันนี้ตัดสินใจมาใหญ่ยนต์ต้องบอกต้องถามคุณพ่อแล้วเนาะ
ครับ
นะครับคุณพ่อคือคุณพ่อน่ารักมากนะครับตรงมาเลยครับ คุณพ่อน่ารักมากคุณพ่อให้แบบ มาคอยถามมาคอยดูแบบเป็นระยะนะกลัวจะ เขาเรียกอะไรนะกลัวเกรงใจเวลาช่างอะไรประมาณนี้ครับให้ข้อมูลอยู่แล้วสอบถามได้ นะครับ วันนี้ก็เรียบร้อยสำหรับ City ZX ขับด้วยความมั่นใจนะครับโหมด7 speed เดี๋ยวเข้าให้ผมหน่อย โหมด7 speed คืออะไรกล้องมาดูครับตรงไปครับตรงไปอีก
นี่เหรอ อ๋อ
นะครับโหมด7 speed คืออะไรนะครับกดเลยครับ
นี่เหรอครับ
นั่นแหละครับ
<laughs>
เจ้าของรถนะครับ
เอาปกติผมใช้ครับ
กด7 speed เสร็จปุ๊บมันขึ้นเกียร์6ลองกดบวกครับ กดบวกขึ้น เห็นไหมครับรถจะเป็นเกียร์7
อ๋อครับ
เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยกดทดลงมาครับลบ รอบเครื่องยนต์จะสูงขึ้นแรง torque รถจะมานะครับแตะคันเร่งส่งได้แล้วก็กด7ก็จะเข้าเกียร์7นะครับกดบวกไปเลย7โอเค เห็นไหมครับอันนี้คือเขาขับแบบ manual นะครับกับขับแบบเกียร์ธรรมดารถถ้าเกิดมีปัญหาในส่วนของระบบเกียร์นะครับไฟจะกระพริบ นะครับแล้วก็โหมด7 speed จะใช้งานไม่ได้ คันนี้คือตอนนี้เรา set up ระบบแล้วแล้วก็ปกติแล้วนะครับกดอีกครั้งหนึ่งที่โหมด7 speed ก็ยกเลิกครับ ตัวล่างก็จะเข้าเกียร์ D ปกติ
อ๋อ
เห็นไหมครับว่านี่คือ การใช้งานของรถบางที อาจจะไม่ชินเนาะ
ครับ
มันคือตัวอะไรกดไปแล้วมันจะหายไหม
ปกติ ปกติรถผมดีแม็กครับ <laughs> อันนี้
อันนี้แบบสายชิลครับสายขับสบายๆนะครับ
ก็ครับ
ก็ฝากไว้นะครับสำหรับสมาชิกที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ Honda นะครับปัญหาของเขาเนี่ยนะครับถ้าเป็นในส่วนแจ๊สปี12เนี่ยก็มีปัญหาในส่วนโรคเฉพาะเขาเรียกอะไรนะโรคประจำตัวของเขาอยู่ นะครับตัว ZX ตัวนี้ก็มีปัญหาในเรื่องของระบบเกียร์นะครับก็เป็นโรคประจำตัวของเขาอยู่นะครับวิธีการแก้ไขนะครับสามารถโทรปรึกษาที่สอยยนต์จูนนิ่งได้นะครับหรือติดตามทาง YouTube นะครับเพื่อรับข้อมูลนะครับต่างๆนะครับดู การทำงานของทีมงานพวกเราผ่าน YouTube นะครับหรือว่าจะนำรถเข้ามาตรวจสอบก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับสมาชิกที่จะนำรถเข้ามาตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับเราก็ยินดีดูแลให้นะครับทุกรุ่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สอยยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel ด้วยนะครับก็ฝากไว้อีกเรื่องนึงครับผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพ สามารถเข้าไปที่ LINE แอดของสอยยนต์จูนนิ่งได้นะครับก็สามารถสั่งผลิตภัณฑ์ไปใส่เองได้เติมเองได้บางท่านซื้อไปแล้วบอกใส่ยังไงนะครับโทรมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเรามีข้อมูลให้นะครับเราดูแลกัน จนผลิตภัณฑ์ตรงนั้นเข้าไปดูแลรถของท่านเลยนะครับต้องฝากกันไว้แบบนี้นะครับก็วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับพร้อมกับส่ง Honda City ZX คันนี้กับเพชรบูรณ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ